เจ๊ ตั้งตีฮิตติ
คักแท้ ลงแม่นแท้เว้ย
แม่จะแม่นโพด
ลงแม่นโพด
เนี่ย เอาดิ
ตัดทุน เต็งเอียวแล้ว
ขออีกทีขอความมั่นใจถ้าใช่ให้ดังเหมือนเดิม ตามเบียด ขออีกที 1 2 3 4 5ไม่ค่อยมั่นใจแต่ก็ชอบมันนิดจริง เต็งหก หกอะไรดีนะ 6 2สิ6 2ให้หน่อย
62นี่บ่
แม่
ไปอยู่หกเอียวดีกว่า เต็งเอียว
เต็งเอียวหรอปึ๊กปึ๊ก6 2 6 2 6 4 2
หกเอียว
6 4
63กับ64ใส่บ่
เยอะ อะไรนั่น
หกเอียว
มัก6 4มัก6 4 3มันก็6 3ล่ะ กับบ่แน่
มาหกมากัน
1 2 3 4 5 6อ่ะกันไว้
หกเอียวหก ห้าสาม
แค่นี้
มานี้ได้ออกตัวแล้ว64 6 0ไปเปิด
อัน ตัวนั้นของเจ้าอันบ่ข่อยยักแตะใส่ไปของเจ้าคือได้เอาไปกักตัวเต็ง
เจ้าอยากจะเอียวปะ
เจ้าเต็งเอียวเนาะเต็งเอียวข่อยไปใส่
แม่น 64
กัก6 4เจ้ากัก6 4ไปใส่นั่นโอเค
มาหกเอียว
6 3เด้อข่อยไป
63จะมา53
เจ้ายักหยังข่อยแน่บัดนี้เจ้ายัก6 6 6หยังข่อย
ขอยาก62
6 2 2 6เอียว
62มาหกเอียว ขอยาก 62กับ53
ชมชม ชมชม
บึ๊บ
5 3
เสีย 53ที <laughs> โอ้ยโดนก็โดนตัวมันถือ เสีย53เอา63 ก่อนมาใส่53จบเต็งส่งนี่
กัน เล่น6 4 3ก้อยคือเอาไปพุ่นก็คือบ่ใส่หนีวะ
จบ เดี๋ยว
เอาไปเฮ็ดหยัง
ให้เจ้า964อีก
กัก6 4 อีก
ออก 3 4 5 เลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอานี่964 ข่อยเต็งเอี้ยวบ่ได้เต็งสี่
แต่ว่าเจ้าก็เต็ง4 อยู่ กัก6 4 เอี่ยวไม่มี
1 2 3 4 5อันนี้5,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาตัวถืออีก
ได้อีกแล้วเจ๊ เต็งเต็ง
พ่อใหญ่สายันมันลงอย่างไรก็ลงมั่วเลยวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5เอาไปครบ
มั่วจังใดกัน เอาเจ๊
ออกก็มาออกตัวเมียนอีก
เฮ้ยข่อย อยู่ในป่าอ้อยมันมีสมาธิบ่
ใส่กินน้อยได้ มาว่าทิน
ลิ้นแม่คุณปะ
ยาย
ลิ้นด้วยเปลี่ยนกัน
มันกินคนดิดนี่
ขอความมั่นใจหน่อย
อ่ะวัน
สิความมั่นใจเด้อ ถ้าใช่ให้ดังเหมือนเดิม ไม่ใช่ อีกที เออกำหนึ่งสองคือเมื่อกี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่บนแน่มันอาจจะพลิกไปเป็น
โอ้ย ไม่หาวดีแต่ว่า
ตัวที่ว่าที่คิดตึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้า
ความคิดบ่ตรงกันละ
ห้า
ต่ำสามเต็งต่ำ
ทึบ หก หกสาม หกสองให้หน่อย
สามใบตอนนั้นจะไป
อันนี้สองใบ
อายุต่ำสามมาเลย
ต่ำสามเหรอ
เอาเปิด
ไฮโลอาจจะต่ำแต่ว่าไม่ชอบ เออ
ไปจากเต็งหกแล้วกัน
เอามานี่
เฮ้ย
อาจจะต่ำ
ก็ไปลงซานลงหนาแคบแท้ กักสามสองมันบ่
ล่าง แล้วก็ อันนี้เอาไป632ซะเด้อ นี่นะ
มาอยู่สามต่ำเอามาขึ้นมากักสามต่ำตัวสามต่ำ เปิด เจ้ากักมาขึ้นมา อันนี้ข่อยเต็งต่ำนะ เจ้าเต็งหกบ่ถือเจ้าเต็งเท่าไรเนี่ย
ก็คือ ห้าไป
5,000อันนี้ก็อันนี้ข่อยของข่อย10,000เป็นหมื่น
15,000
ห้า
แล้ว ตัวรอบๆข้างไม่มีเนาะ
จ่ายมา30,000รวมหมด
โอ้ย ค่อยบ่ได้หยังติหนึ่งสองมันขึ้นหาสี่เยี่ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30,000เต็
30,000
บักเขิงเลยได้มาแสนกว่าบ่หัน30,000 เอ้ย
โอ้เสียเป็นแสน แม่นอยู่หรอกจิบจิบพญาสายันบอก
ปึ้ง
จิบจิบ นี่เถื่อเดียวพอ
ขอความมั่นใจหน่อยถ้าใช่ให้เหมือนเดิม
สามสี่ห้า สามสี่ห้า
ขอความมั่นใจหน่อย ไม่ใช่
ห้าสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามสี่ห้าตัวห้าสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่
อันตรายอยู่หรอก เอาก็นะ5,000บ่ ต่ำสองเมาดูเท่าไหร่
ต่ำสองสี่ใบ
สี่ใบมาเนี่ย
ต่ำสามห้าใบ ห้าใบ อะไรนั่น
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า สามสี่หาบ่เป็นผ้าปากกันบ่เอามาผ้าปาก เอ้ยเอามาตำเดียวเดียวเลย
ห้าสาม
หาสามสามหา
ห้าสาม
เรียบร้อย
จ่ายพญาสายันเจ้า
หาสามบ่
<laughs> 53เมตร
จังสี่ก็เฮ็ดเป็นเนาะเจ๊
เจ๊เพิ่นเจ้าเขย่าจังไหนข่อยลง53คือบ่ถือ
แต่เดี๋ยวคนก็
โดนๆเราได้กินเต็มๆจังซี่เราก็คุ้มเด้อเพราะว่าที่ผ่านมาเฮาสองคนจ่ายกันเด้
โอ้โห แม่นคันออก 553 554
ข่อยเขย่าทั้งเงานอนนำ
ไปมันก็ยังสิได้อยู่ดอกไอ้ต้นยาว
ข่อยรับตาเขย่ามันง่วง
รับตาคือแกล้งรับกดรีโมทบ่จักดอก
ตายแล้วเขย่าแบบนี้
ลูกนาเด่นลูกนาเด่นลูกขางได้อยู่สี่หาลูกขาง
เขย่าแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้องเต็งแล้วบัดนี้
หนึ่งสองสาม ลูกนาเด่นทั้งหน้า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 
มันเป็นบางครั้งละ นานๆไปมัน
ต้องเต็งแล้ว
เอียวปีนปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้องเต็งแล้วต้องเต็งแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว
ห้าสอง
เสียงสามหรือเสียงสี่ป่ะ เสียงสี่กักสี่ต่ำเลย
ห้าสองสี่สองนะจ๊ะ ห้าสองสี่สอง 11
เจ๊11 หาสองสี่สองอยู่ต่ำสามเลย
จักใบ 11 ต่ำสามเหรอ
อยู่ต่ำสามหมดเลย หาสองจับไป
สาม
ยังละสาม ยังละสามมาเลยไปเปิด
เดี๋ยว ห้าสาม ห้าสองสี่สองเอาไปเตะเอาไปหาสูงนี่
อืม
ห้าสูงห้าสี่อย่างละครึ่ง
อืม
อันนี้เอาไป เต็งหาอันนี้เอาไปหกสูงเลย
อืม
เป็นสูงไว้
เอาละตำสามข่อยถือมาบอลนี่เจ้า
เรียบร้อย
อหย่างอ่ะ
เอาไป
ตำสี่
กักอันนี้ 10,000
แม่ขอกิน
เดี๋ยว10,000นะเห็นไหม
เจ้าไปอยู่ไสนะ ไปเต็งสูงป่ะ ไปเต็งยังเต็งหก
10,000 บาท
มันบ่ได้ อันนี้บ่ได้มันมีสี่เออได้
ตำ
10,000
แต่นี่
สามนับตำสาม
บาท
เจ้าเต็งยังที่แรกอ่ะ
ฮะ
เก้าใบ
ข่อยบ่ได้เต็งข่อยตด
บ่แมน
ข่อยบ่ได้เล่นต่ำข่อยเล่นสูงแต่มันนี่ก็
เจ้าลงยังข่อยไปกักสี่ตำไหม
ห้า ห้าสี่ เพราะงั้นนี่ข่อยตดอย่างเดียวเด้ แล้วข่อยก็ตดตดนี่ตด ตดข่อยเต็งสามว่ะ
เจ้าเสียเจ้าจ่ายตำสามข่อยมาสักวันเจ้าจะไปขึ้นหลายๆมังหันตำสามเท่าไหร่เจ๊
10ใบเก้าใบ เก้าใบอย่างละสามละสามเป็นเก้า
ได้ 36,000
เก้า
ก็เสีย 30,000
ก็ 39,000แล้ววะ มาหงมาใส่339
เอาก็ เย้ย
ไม่ใช่เก้าใบสามเก้า 27
เก้าใบ
โอ้เก้าใบ
เก้าสี่
สาม
27,000
36ก็สิบ่แม่นติ
48 32 49 36 36,000
เก้าสี่
เออ อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
10 10หรือหก
เก้าใบ
36,000ทั้งหมดน่ะ
มา6,000ก่อนเออ
10,000 20,000อีก10,000 จ่ายกักสี่ตำข่อยมาติ10,000เท่านั้นล่ะ
จบเนาะ
โอเคครบ
เอ้ ว่าอยู่ว่าบ่อันนั้นคือไปเล่นจั่งซั้นเนาะ เก่งหลายเพี้ยนบ่
อืม
ข่อย
ที่แรกข่อยว่าสิเต็งสามเลยข่อยเลยมากักสี่ตำมัน
ปึ๊บ
นั่นแหละเอาหาบัดนี้เต็งหาเลยบัดนี้แน่นอนชัวร์
ช้าจังช้าจัง
เต็งห้า ไอ้ยักษ์หาเนี่ยคอยเอากลับขึ้นมาเบิด
ขอความมั่นใจหน่อยทีหนึ่ง
หาสามหามีสามเม็ด
ทีหนึ่งทีหนึ่งจะได้ยักห้าให้เขา
หาสามเม็ด
เต็งหาไปเต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้า
จะพลิก นี่บ่ ได้เล่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหกไหม เต็งสอง
หก หกสอง
หากับสอง
หกสองแน่นอนแมน
หกสองบ่ อยู่หา
สองห้าใบ
อยู่หาสี่ เต็งสองมา เต็งห้า
เต็งห้าเต็งสองไปกักหาสอง เอาไปกักหาสองตัวเต็งนั่น
อ่ะเปิด
อืม
เอาตัวเต็งไปกักห้าสองนั่นแหละแค่นั้นแหละ
การห้าสอง
ชม
คอยมันใส่ คุณพระ
ชม
เรียบร้อย
เต็งสองด้วยนะครับ
โอ้
ไปกิน
เต็งหกความ
กิน
<laughs> สวยแล้วก้อย เต็งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000ใส่หมองหัน
ถูกต้อง
10,000 ได้20,000เนาะ
เต็งสอง 10,000แมน
ยามาเขียนจ้ะ
หนึ่ง
กดนี่ค่ะเจ๊
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งสองครบ
สองครบแล้ว
เต็งหก10,000แม่นบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแม่นบ่
แมน แล้วก็ 62ด้วยนะจ๊ะ ห้าใบ
10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งหกครบ หกสองเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าไป
62 ห้าใบจ้า แมน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ย ข้อยก็อยากกินเงินเจกับว่าได้เจ
บ่ได้กินบ่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
ดวงแข็ง
โอ้ ก็ลงแม่นแต่ว่า ไอ้สายัน
กินข่อยตอนนั้นแหละ
เต็งหกกระถึกเต็งสองกระถึกหกสองกระถึก
ข่อยมาเป็นแสนเนาะข่อยจ่ายแค่30,000ข่อยเก่าแล้วอ่ะ
แม่นอยู่ดอก
ปึ้ง เอาข่อยให้เจ้าลิ้นก่อน
แม่นแม่นแม่น บ่ข่อยบ่ลงบ่ลิ้นดอกกินคนลิ้นเขาจะวะ
พุทโธ
เอา กินก่อนไหม บอกกินขอความมั่นใจอีกหนึ่งครั้งดังเหมือนเดิมจะได้ลงถ้าไม่เหมือนเดิมจะไม่ลง
อย่าเลี่ยนหลายมันสิเพี้ยน
1 2 3 4 5 6 7เอา1 2 3 4 5เหมือนเดิม
สิเพี้ยนมันสิเพี้ยน
ปึ๊บ
อ่ะหาสามหกสามมา
6 5 3 3ใบ6
อันนี้สามใบ
4
อืม
4หาย6 5 3เอา6 4หันไป6 5
นี่บ่
yes เต็ง4เต็ง4เอา ข่อยสิกักอันกันเจ้าหนีเลย ข่อยมักก็ต้องเอาทั้งของเจ้าทั้ง
มาหาแต่บ่
กักขาชีเลย
คืน กลับคืน
แล้วแต่นะ
อ่ะเปิด
ปั๊บ
เอ้าหาอีหลีว่ะ โอ้ย
เด้อดังดือเด้อเด้อดังดูตึงตึง
เสีย 15,000 เสีย15,000เท่านั้นล่ะ
เกิดเป็นหาเยอะเนาะ
อย่างยามข่อยติงหาประมาณหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เขาเล่นตัวใดนะ 62 63 เออ63
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
53
ได้สำนั่นละ
เหรอ เอา
เดี๋ยว
ข่อยกักสี่หามันเบิ้ลได้หา
เอาก็ได้15,000กับหมื่นเดียวเจ้าเสียเอาเท่าไหร่ ก็ได้15,000กัน
บัดนี้ข่อยมีมันออกตัวใดก็ หก ออก52
552
552เล่น53เอ๊ะ มันยังสิ อึบ ขอฟังเสียงนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าใช่ เต็มเต็ม
เนี่ย
2 3 4 5 6 7 8 9 10ยังก็อยู่ในใจนี่ละเจ้
เอาอีกกัน อืม จบเก้าอีก
สี่ไม่มีครับ สี่ไม่มีก็เป็น6 5สี่
65
แอน
บ่มีจังไหน
สี่หาย
สี่อีกกันนะ
ตัวนี้6 4ข่อยหันมานี่เนาะ
ตามเดียว
เอามาคุณพาเรียนนะ
เอ้ยจามต่ำ
สามต่ำบ่ สาม กักบ่
นี่ตัวสามต่ำนั่นเต็ง
พวกสามต่ำเอาไปกะต้นหาหก
ตัวหาหก
บ่โต๊ดแม็กตัวเต็งเจ้าเอาไว้ก่อนทีล่ะ
นี่บ่
เอาไป
ตัวเต็งคนมักนั่นอยู่แล้วเขาจะกัก63นี่เขาเจ้ามา
663มา อันนี้เดี๋ยวจะเอาเสียไปอยู่ไหน
เจ๊เราเอาลงมาตำสามตำแม่นบ่เจ๊
เออเจ้าไปใส่
คอยเอาขึ้นไป56
56รวมเบิดดิ56
ว่า6สูงข่อยได้แล้วข่อยเลยไป56เลยเบิ่งเด้อชม
เอาละสี่ข่อย
11
11บ่ได้เด้อต่ำ
เอาติ่งสาม
มาดิล่ะ
เต็ง3เลยเจ๊
อันนี้เอาไป เดี๋ยวจ่าย
ไม่ใช่สายันเสียเด้บาดนี้เจ้า
เออเสียก็บ่เป็นหยังดอกได้มาหลาย
11,000
ตูดมาใส่ล่ะ
11,000
ข่อยเต็งสี่เจ้าเอามาใส่ล่ะ
20,000
เจ้ามาอยู่ใส่
หนึ่งสองสามสี่
965บ่
ขอเอาไป
อันนี้สองหมื่นหมื่น
กักหาสี่
ฮะ
กักหาสี่
แม่นบ่แม่นกัก65บ่
บ่กักหาสี่
ข่อยก็เลยหมุนมาสี่บ่แม่นบ่
จะมาเก้าหก
เพราะว่าเจ้ามักสี่นั่นคนเลยใส่หนีเลย
แม่นบ่
แม่นกักสี่หา
เจ้ามาอยู่65พี่บ่แม่นบ่หั่น
ก็จังว่าหกหา
ข่อยก็เลยหมุนมัน
หกหาตัวโต๊ดเด้ตัวโต๊ดเด้หกหา
โอ้ตัวหกหาแม่น
และ
ตัวโต๊ดเด้หกหาทั้งหมดนั่น
ตัวกากเดียวปะเนี่ย
ตกกักกะหาสี่เท่านี้ตัวบัดนี้ผู้ใดดึงมาผู้ใดเอามาอีกเจ้บ่เจ้เอามาใส่เต่งสาม
แม่นข่อย เอามาอยู่64เนี่ย
จะมาอยู่ 64 ข่อยว่าเต็งสาม
เจ้เอามาเต็งสาม
จังซั่นเจ๊จ่ายนี่ข่อยมาอีกซั่น
จ่ายจังไหน
เดี๋ยวเจ้จ่ายก่อนเดี๋ยวข่อยสิจ่ายเต็งสามให้
เอาเจ้าเต็ง เจ้าเต็งสี่กักหกสี่ไปเด้เจ้าไปเต็งสาม
เออ
หกสี่จ่ายเพิ่นสองเบิ้ลแหมเบิ้ลเบิ้ลเด้น่ะ
แม่นอ่ะ จะจ่ายเต็งสามมาขอสิ
เอาจั่งซี้ผู้สายันเจ้าจ่ายมาเจ้า
อ๋อ
จ่ายเรา
เจ๊จั่งจ่ายมาให้ข้อย
เต็งสาม 20,000
เต็งสาม 20,000ได้สี่
20,000 ได้40,000 หนึ่งสองสามสี่ห้า
40,000 เจ้าก็มาให้ข้อย 30,000
ไม่จะ 30,000 ไม่ค่อยหมื่นหนึ่งก่อน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ เอาไปให้เราบัด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
พอได้ 40,000
12 13 14 15 16 17 18 19 20เอา
เอาอีกหมื่นหนึ่ง
อันนั้นใครจ่ายใครหนึ่งสองสาม
นี่กักหกสี่แม่นบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เท่านั้นแหละ
แล้วข่อยสิได้น้ำไผบ่นี่
แล้วน้ำพออีกที่พออีกเอามา
อิหยัง
เอ้าตะพีดมาใส่หกสี่
บ่เพิ่นเต็งสิ บ่ข่อยสิได้จ่ายเราอยู่ ข่อยกัก
63ตัว ข้อยจ่าย63คืน20,000 10,000
เอออันนี้กัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000
เดี๋ยวไป
ไป
แค่นั้นแม่นบ่อันหาซี่หายกันกับเต็งซี่แล้วแม่นบ่
มันบ่ได้หายแหล้วเต็งสี่ข้อยได้2เม็ดพู้นใด
อืม
เต็งสี่ข้อยได้2เม็ด
2 เมตรแต่คันนี้ข่อยดึงไปกัก
เจ้าเต็งหกบ่แม่นบ่ตอนนั้นข้อยไปเต็งสี่เจ้าไปกักห้าสี่
แม่น เออ กักหาซี่ข่อยสิได้เสีย
จั่งซั้นเจ้าซ่อมมาเลยบัดเนี่ย
ซ่อมเท่าไหร่
คันว่าจั่งซั้น
อันนี้ต้อง20,000
20,000ได้60,000พู้นแหล้ว
60,000 60,000อันนี้เป็น60,000หัก20,000เป็น40,000
เดี๋ยว40,000ค่ากักเลย
ใช่ไหม
แม่นเจ้าได้เอามาแม่นเจ้าได้เอามาหาสี่อยู่ติ
ไม่ใช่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  เอามากักหาซี่กักหาซี่กักหาซี่
แม่นบ่
แมน
จั่งซั้นก็ซ่อมมา 30,000
เพราะว่าข่อยหักหน้าเจ้านะ
ซ่อมมา 30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเพราะว่าเจ้ามักซี่ข่อยใส่หันใส่หันก็เลยไปใส่หกสี่หนึ่งสอง
ซ่อมมา 30,000
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อุตส่าห์ตัดเสือกให้ได้ เต็งสามยังมี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันเสียบ่หลายเจ้
สี่
แม่นอยู่ดอกขาด
ข่อยได้แล้วมาเป็นแสนสองแสนเสีย
เออข้อยขาดทุนตั้ง